ครับวันนี้เราก็ตำแจ่วกันต่อนะครับ ตำพริกก่อนนะครับ เราจะทำตำพริกก่อนนะครับ กระทะดำนะฮะ กระทะคั่วพริกมันก็จะดำอย่างเงี้ยครับ วันนี้พริกเราใช้พริกเขียวดิบนะครับพริกสดมันไม่มี เราใช้พริกหยวกด้วย พริกหยวกที่ทาง ไปทำคลิป แล้วเขาเก็บให้ เครื่องส่วนผสมก็จะมี พริกนะครับกระเทียมหัวหอม และก็ มะเขือเทศ ใส่คั่วลงไปด้วยกันนะครับแค่นี้เอง แล้วก็ส่วนผสมอย่างอื่นก็จะมี ปลาร้าเนาะ ชูรส อะไรอีก ก็แค่นี้แหละครับ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องความ หวานหวานเปรี้ยวๆหน่อย หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆครับ อ้าวครบมันเละ ไม่ได้ใส่กางเกงนะครับ ใส่ผ้าขาวม้าเราจะบอกเขาทำไมเนี่ย ใส่ผ้าขนหนูบอกใส่ผ้าขาวม้า ผ้าขนหนูใส่ผ้าขาวม้า เลิกงานมาก็ทำกับข้าว ใส่กางเกงแล้ว คือจริงๆตำไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับตำแจ่วอยู่ที่เราแหละ ผักชีก็มีก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ ผักชี ผักชีเอาโรยหน้าให้เพื่อความสวยงามเนาะ ก็จะกินกับพวก กินกับอะไรก็ได้ครับแจ่วกินกับปลานึ่งอะไรอย่างเงี้ยกินกับปลานึ่งปลาทูทอด ปลาคือได้หมดนะครับตำแจ่ว เป็นเมนูอาหารภาคอีสานนะครับ หรือภาคอื่นก็อาจจะทำกินเนาะแต่ว่าส่วนมากภาคอีสานเขาชอบกินตำแจ่วครับ จะตำไม่ค่อยละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ใส่กระเทียมกับหัวหอมลงไปทีหลังนะครับ ส่วนมะเขือเทศเนี่ยเราจะใส่ไป หลังสุดเลยนะครับ ค่อยเติม นางเอกของเราก็คือปลาร้า แล้วก็ เครื่องปรุงรสนะครับ กระเทียม กับหัวหอมใส่ไปพร้อมกันเลยเนาะ กระเทียมก่อนก็ได้ ก็ใส่หัวหอมลงไป หัวหอมแล้วก็คั่วพร้อมกับพริกนะครับ ครกเรื่องไหมเนี่ย ไม่มีขาตั้งกล้อง ไม่มีขาตั้งกล้องหรอกครับ ใช้เตาแก๊สนะครับ ตั้งกล้อง ใช้เตาแก๊สนี่เป็นประโยชน์นะเตาแก๊สปิกนิกเล็กๆ ไม่ต้องละเอียดมาก ทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ครับมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป จริงๆมะเขือเทศเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ต้องคั่วครับเนาะ เพราะผมใส่คั่วลงไปแล้วมันจะเละ เพราะมันเป็นมะเขือเทศเล็ก ถ้าเป็นมะเขือเทศธรรมดามะเขือเทศทั่วไปก็ใส่คั่วลงไปพร้อมกับพริกได้เลย แต่อันนี้ไม่ต้องใส่ไปพร้อมก็ได้ ผมลองใส่ดูปกติผมไม่ใช้มะเขือเทศเล็กๆอย่างนี้นะ ใส่มะเขือเทศอื่นพอใส่แล้วสักพักหนึ่งเหมือนว่ามันเจอความร้อนนะมันก็เละเนาะ ก็ต้องไม่ต้องคั่วก็ได้ก็ทำใส่ไปถ้ามะเขือเทศเล็กนะครับ ถ้ามะเขือเทศไม่ใช่พันธุ์นี้ก็ คั่วไปพร้อมกันกับพริกได้ นะครับ จะเป็นนัวๆเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ สำคัญอยู่ที่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าซุปชูรสอยู่ไหนเนี่ย เอาชูรสไว้ไหนเนี่ย หาชูรสแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยชูรสอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว เจอแล้วครับชูรสไปซื้ออยู่ ไม่ <laughs> ได้ไปซื้อแล้วครับ ใส่ปลาร้าก่อน ใส่อันไหนก่อนก็ได้ชูรสก่อน เดี๋ยวนะใส่เยอะไหมไม่เยอะ ไม่เยอะนะครับนี่ไม่เยอะนะมันลงนิดเดียวเอง แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้านี่เป็นน้ำปลาร้าตำแจ่วโดยเฉพาะเลย ไม่มีตอนมีแต่น้ำเอามีตอนอยู่เลย เห็นไหมเห็นเนาะ แป๊ว แป๊ว ตอนไม่มีมีแต่น้ำ แป๊ว ใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำหน่อยนึง แป๊ว พอแล้วล่ะครับเดี๋ยวมันจะเค็ม แต่ปลาร้านี่ไม่ค่อยเค็ม หอมปลาร้าไหมครับผู้ชม ถ้าหอมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อาหารบ้านๆภาคอีสานเนาะ กินตำแจ่วแล้วก็มีผักนะครับ ตำแจ่วนี่จะกินกับผักลวกผักสดก็ได้ทั้งนั้นนะครับ โอ้ หน้าตาน่ากินมาก แค่นี้แหละครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับตำแจ่ว เมนูง่ายๆนะครับ คือเราไม่ต้องชิมนะครับเพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้ว เพื่อความสวยงามนะครับเราก็จะเอาตัวปลาร้าไว้ข้างบน <laughs> นะครับเพื่อความสวยงาม ก็จะเอาปลาร้าไว้ข้างบนตัวปลาร้าให้เห็นตัวปลาร้าเอ้ยไม่เห็นเอ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นตัวปลาร้าปลาร้ามันตัวเล็กๆไม่เป็นไร อร่อยมากเลยครับ เยี่ยม นี่ครับ นะครับตำแจ่วนะครับ ตำแจ่ว ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ